สวัสดีค่ะอ่าเรามาพูดกันถึงเรื่องของ uh, wider responsibilities นะคะ ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นเองนะคะ เรียกว่า legal obligations นะคะ ก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายนั่นเองคำว่า obligation ก็คือการแบบว่าเชื่อถือปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ ปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเค เออ ปากกาไม่ออกอ่าออกแล้ว โอเคนะ โอเค legal ob- legal obligations มีอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูอันแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เรียกว่า Disability Discrimination Act nineteen ninety-five นะคะคำว่า disability ก็คืออความพิการนะคะ ความพิการทางกายหรือเนี่ยดูอย่างตัวอย่างเช่นนี่คือนักกีฬาที่อาจจะแบบสูญเสียอวัยวะประมาณนี้นะคะ ส่วนคำว่า discrimination นะ อันนี้ครูพิมพ์ผิดอีกแล้ว ตกตัว n นะ ขอแก้เลยนะ discrimination เออ ก็คือการแบ่งแยกนะ คำนี้เนี่ยเป็นคำที่รุนแรงมาก discrimination คือการแบ่งแยก แบ่งแยกคนที่ไม่เหมือนกับเรา อย่างเช่น คนนี้อาจจะมีความพิการทางกาย แล้วเราไม่สน เราไม่ไม่เล่นกับเขา ไม่ไม่ให้เกียรติเขา อันนี้ก็ถือว่าเป็น discrimination เป็นการทำผิดกฎหมายอย่างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยว่าด้วยการแบ่งแยกนะ ผู้ที่พิการทางกายนั่นเอง เขาอธิบายว่าอย่างนี้ it is illegal คำนี้น่าสนใจ illegal แปลว่าผิดกฎหมายนะคะกมเนาะ เขียนจดง่ายๆเนาะ มันเป็นความมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ for anyone providing a service to discriminate against disabled people นะ ก็คือมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ถ้าใครก็ตาม anyone นะคะ ใครก็ตามที่ให้บริการนะ หรือว่าทำหน้าที่ที่จะให้บริการกับผู้เล่นกีฬาเนี่ย ซึ่งก่อให้เกิดการแบ่งแยก แบ่งแยกแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับต่อต้าน disabled people ก็คือทำให้แบบคนที่เขาพิการหรือว่ามีร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ยรู้สึกเหมือนกับถูกแบ่งแยก หรือปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมนั่นเองนะ มันผิดกฎหมายนะ This includes accessibility and provision in sport and physical activity นะ ไม่ใช่แค่การปฏิบัติต่อเขาเท่านั้นนะคะ สิ่งนี้รวมถึงการ accessibility คำว่า accessibility คือการเข้าถึงนะกิจกรรมทางกายการเล่นกีฬาต่างๆ รวมถึง provision ก็คือการที่แบบว่าให้คำแนะนำหรือว่าการดูแลประมาณนี้นะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดง่ายๆในทุกๆด้านเลยที่แสดงออกกับผู้พิการเนี่ย ถ้าเราทำไม่เท่าเทียมกับคนอื่นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงพอสมควรเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะ legal obligations นะ อีกอันนึงที่อยากจะยกตัวอย่างให้ดูก็คืออ่ะอันนี้เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ การให้บริการสถานที่ต่างๆ ป้ายเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นได้บ่อยๆ ใช่ไหมคะ ตามสถานที่ต่างๆ เนาะะเขาบอกว่างี้นะคะ Activity Centers ในวงเล็บนะคะ Young Person Safety Act nineteen ninety-five นะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งให้บริการในเรื่องของการเป็นโรงยิม เป็นสถานออกกำลังกายนะคะ ซึ่งเป็นการปกป้องนะคะ Young Persons ก็คือเป็นเยาวชนนั่นเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เขาอธิบายว่า all centers that provide adventure activities for children under the age of eighteen are registered and licensed to H M Government's Adventure Activities Licensing Service ยาวหน่อยเนาะ โอเค Center นะคะ ก็คือ Center ในที่นี้คือเหมือนศูนย์อะไร อ่ะ ศูนย์กิจกรรมต่างๆ อะไรก็ว่าไปนะ Center ไหนก็แล้วแต่ที่จัดให้มี Adventure Activity คือกิจกรรมที่แบบว่าค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนิดนึง Adventure นะคะ ให้กับเด็ก children เนาะ เออ children นะไม่ใช่ children dren สะกดผิดอีกแล้วนะก็คือที่ให้กิจกรรมเหล่านี้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด under age of eighteen นะ อายุต่ำกว่า สิบแปด สถานที่นั้นๆน่ะนะคะ สามารถทำได้ไหมทำได้แต่จะต้อง registered register ก็คือต้องลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ต้องได้ license คือได้รับใบอนุญาตนะคะ ซึ่งออกโดยหน่วยงานนี่แหละที่ชื่อ เอช เอ็ม Government Adventure Activity Licensing Service นะ ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าคุณจะทำทำได้ แต่คุณจะต้องไปเอาใบอนุญาต แล้วก็ต้องลงทะเบียนกับไอ้ศูนย์นี้ก่อนนะ อันนี้คือกฎหมายของประเทศอังกฤษนะคะ The requirements are that all staff possess uh, possesses นะโอเค specific qualifications and follow specific operation and emergency procedures in their center นะเขาบอกว่า requirement ก็คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำไอ้ไอ้การที่จะได้มาซึ่งการแบบว่าลงทะเบียนแล้วก็ได้รับใบอนุญาตเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำคือ all staff ก็คือเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะจะต้อง possess ก็คือแบบได้รับหรือว่ามีในครอบครองเป็น specific qualification qualification หมายถึงคุณวุฒินะหรือคือพูดง่ายๆอาจจะแบบเรียนจบมาได้วุฒิอะไร ซึ่งมีความเฉพาะเจาะจงนะคือถ้าคนนี้ไม่ได้เรียนจบไม่ได้มีใบอนุญาตเนี่ยห้ามทำนึกออกไหมคะนะ qualification ก็คือคุณวุฒินั่นเอง รวมถึงจะต้อง follow ก็คือปฏิบัติตามนะ specific operation operation ก็คือการการปฏิบัติงานหรือการกระทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีขั้นตอนของมันว่าควรจะต้องทำยังไงนะคะต้องทำตามนั้น รวมถึง emergency procedures ก็คือ procedures ก็แปลว่าขั้นตอนอีกแล้วนะคะขั้นตอนในการที่จะปฏิบัติเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน emergency นะคะอย่างเช่นมีไฟไหม้มีน้ำท่วมไฟดับอะไรอย่างเงี้ยนะเกิด emergency ขึ้นต้องทำยังไงนะคือพูดง่ายๆ staff ทุกคนจะต้องเข้าใจวิธีการนะคะนะแล้วก็ it is also important that the center has the correct ratio of staff to children participating in any activity นะ นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ important เลยก็คือในศูนย์ที่ว่าเนี่ยนะจะต้องมี correct ratio ratio แปลว่าสัดส่วนนะคะสัดส่วนจำนวนของ staff นะคะที่ถูกต้องต่อเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมในกิจกรรมใดก็แล้วแต่ any activity นะอย่างสมมุติว่า staff หนึ่งคนต้องดูแลเด็กไม่เกิน ห้า คนอะไรประมาณนี้สมมุตินะครูไม่รู้หรอกว่าเขาเท่าไหร่แล้วแต่กิจกรรมด้วยแหละนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีเด็กสัก สามสิบ คนก็ต้องมี staff เท่าไหร่อ่ะสาม ห้า สิบห้า ก็ต้องมีอ่าสามคนอย่างนี้สามคนต้องดูแลเด็กทั้งหมดใช่ไหมคะอ่ะประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะว่าทำเกินนั้นได้ อย่างเช่น staff คนเดียวดูแลเด็กร้อยคนอย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำแบบนั้นน่ะแสดงว่าทำผิดกฎหมายนะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างของ legal obligations นะคะที่ในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากเลยในการที่จะ ทำกิจกรรมทางกีฬานั่นเองค่ะ